สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงส่องหุ่นกระต่ายพรรณนิภาหลังโดนเมาท์ซุ่มคลอดลูก อีกหนึ่งเรื่องร้อนประเด็นฮอตทั่วโลกออนไลน์สำหรับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร โดนเมาท์หาว่าซุ่มคลอดลูก จนกระทั่งถูกเมาท์หนักว่าผู้จัดการของเธอคือพ่อของเด็ก จนกระทั่งต่อมาทางน้องกระต่ายทราบข่าวแล้วไม่ได้เครียดอะไร แต่เป็นห่วงคนรอบข้างได้ขอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงทีเดียว ถึงเรื่องข่าวทั้งหมดในเร็วๆนี้ ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ข่าวออกมา แล้วเตรียมดำเนินคดีกับเพจปล่อยข่าวที่บิดเบือนความจริง ส่วนทางผู้จัดการได้ออกมาเคลื่อนไหวบอกอดใจรออีก 2 อาทิตย์นะทุกคน 13 สิงหาคมนี้ อยากรู้อยากถามอยากเห็นเตรียมตัวเลยจ้า วันนี้เราจะพาไปส่องหุ่นปัจจุบันของสาวกระต่าย หลังโดนเมาท์ซุ่มคลอดลูก โดยเธอมาในชุดเกาะอกสีดำรัดรูป ซึ่งรูปที่เราจะพาไปส่องหุ่นเธอนั้น มาจากไลฟ์ของผู้จัดการนั่นเองค่ะ แต่ก็มีวายมีคนเข้ามาถามประเด็นร้อนแรงข้างต้นเรื่อยๆ และให้กำลังใจจำนวนมาก เอาเป็นว่าหุ่นปัจจุบันจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยจ้า